ดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพามาเยี่ยมชมที่ดินอีกหนึ่งพิกัดของเรานะคะ ที่หลุดจองมานะคะ อยู่ที่องครักษ์คลองสิบห้านะคะ นครนายกนะคะ แปลงนี้คือแปลง B สาม ค่ะ แปลง B สาม เนี่ยค่ะ เริ่มจากหมุดเนี่ยค่ะ หมุดหัวแดงๆนี้นะคะ แปลง B สาม สามร้อยยี่สิบสี่ ตารางวานะคะ สามร้อยยี่สิบสี่ ตารางวานะคะ ด้านหลังเราจะมีบ่อกักเก็บน้ำไว้ให้ท่านนะคะ ทุกแปลงค่ะ เราจะมีบ่อกักเก็บน้ำไว้ให้นะคะ อันนี้แปลง B สาม นะคะ ตรงนี้แปลง B สาม เนี่ยค่ะ จะอยู่ตรงข้ามกับวัดธรรมสาโรจน์นะคะ นี่คือวัดธรรมสาโรจน์นะคะ วัดธรรมสาโรจน์นะคะนะคะ แปลง B สาม เนี่ยเขาจะอยู่ตรงข้ามกับวัดธรรมสาโรจน์เลยนะคะ จุดเช็คอินสถานที่ใกล้เคียงก็จะมี ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพไม่ถึง สี่ กิโลนะคะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์ก็ไม่ถึง สี่ กิโลนะคะ แล้วก็จุดเช็คอินร้านมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ เข้ามานี่ประมาณ สอง กิโลค่ะ เป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นที่จุดเช็คอินสำหรับถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เข้ามาตรงวัดธรรมสาโรจน์ก็จะถึงยังที่ดินของเราเลยนะคะ แปลง B สาม เนี่ยค่ะ ด้านหลังจะเป็นบ่อกักเก็บน้ำให้นะคะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยใครที่อยากจะสร้างบ้านและมีริมน้ำนะคะ หรือท่านจะมาทำธุรกิจการค้าขายนะคะ เปิดร้านค้าหรือมินิมาร์ทร้านกาแฟนะคะ หรือจะทำเป็นที่ท่องเที่ยวก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเลี้ยวมุมโค้งมานิดนึงนะคะเนี่ยค่ะเลี้ยวมุมโค้งตรงวัดธรรมสาโรจน์นี่คือวัดธรรมสาโรจน์มานะคะ ก็จะเจอแปลง B สาม นะคะ ตรงนี้คือจุดสิ้นสุดของหมุดแปลง B สาม นะคะ ตรงนี้ติดถนนดำนะคะนยสามศูนย์สองสองนะคะเนี่ยค่ะ ติดถนนลาดยางนยสามศูนย์สองสองเลยนะคะ เส้นทางนี้ค่ะ ออกไปทางลำลูกกานะคะ หนองจอกสุวินทวงศ์นะคะ แปดริ้ว ออกวังน้ำเปรี้ยวได้นะคะ ออกได้สองเส้นทางนะคะ ส่วนทางนี้นะคะ ก็จะไปทางเส้นรังสิตนครนายกค่ะ เพียงแค่สองกิโลนะคะ จากเส้นรังสิตนครนายกเข้ามายังที่ดินของเรานะคะ มาเนี่ยค่ะ มาเจอมุมโค้งตรงนี้นะคะอ่ามานิดนึงค่ะ ก็จะถึงยังแปลง B สาม แปลงนี้หลุดจองมานะคะ สามร้อยยี่สิบสี่ ตารางวานะคะเนี่ยค่ะ รีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะทำธุรกิจได้ทำธุรกิจเหมาะค่ะ แล้วก็สร้างบ้านที่อยู่อาศัยก็เหมาะนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าการเดินทางของเขาสะดวกค่ะ เข้าออกได้สองเส้นทางนะคะ รีบทักเปิ้ลมานะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook ค่ะ เปิ้ลนักขนันค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ YouTube เปิ้ลนะคะ เปิ้ลขายที่ดินนะคะสำหรับแปลง B สาม อันนี้แปลงข้างเคียงค่ะ ติดกับแปลง B สาม นะคะ ตรงนี้คือลูกค้านะคะได้มาซื้อและวางเงินดาวกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินแล้วค่ะ เข้ามาถมที่แล้วก็ล้อมรั้วนะคะ นี่คือแปลงข้างๆ ติดกับแปลง B สาม ของเรานะคะ นี่คือแปลงที่หลุดจองมาคือแปลง B สาม นะคะ รีบทักกันมานะคะ สวัสดีค่ะ